สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูวัลลภาเปลี่ยนเดชา สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนวัดอุทัยธารามค่ะ โรงเรียนวัดอุทัยธารามนะคะ เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองนะคะ ซึ่งรอบๆโรงเรียนของเราเนี่ยเป็นบริษัท เป็นห้างสรรพสินค้า มีการคมนาคมตั้งแต่รถไฟฟ้า รถยนต์ ทางเรือก็มีนะคะ ลูกๆของเราเนี่ยส่วนมากนะคะ มาจากคนงานต่างชาติก็มีนะคะ มาจากต่างจังหวัดนะคะ ส่วนมากจะเป็นต่างจังหวัดทั้งสิ้น พ่อแม่ทำงานรับจ้างนะคะ แล้วก็มีการย้ายเข้าย้ายออกบ่อยๆนะคะ ก็อยู่ตามชุมชนต่างๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งนอกจากมีเด็กปกติแล้ว โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนเรียนร่วมนะคะ ไม่ว่าจะปัญญา เด็กสมาธิสั้น เด็กพิการทางร่างกายนะคะ ให้มาเรียนร่วมกับเด็กปกติ ในการจัดการเรียนการสอนของคุณครูนะคะ ใช้กิจกรรมกลุ่มนี้แหละค่ะ เพราะว่ากิจกรรมกลุ่มเนี่ยเด็กก็จะใช้ความสามารถของแต่ละคนไม่เหมือนกัน คนหนึ่งสามารถจะระบายสี คนหนึ่งสามารถที่จะนำเสนอ คนหนึ่งสามารถที่สรุปความรู้โดยการสื่อสารให้เพื่อนคนอื่น ให้คุณครูฟังได้นะคะ คนหนึ่งก็จะคิดว่าการแสดงอันนี้คือความสามารถของเด็กเนี่ยไม่เท่ากันนะคะ แต่ละบุคคลนะคะ ก็ใช้กิจกรรมกลุ่มนี้มาช่วยในการจัดการเรียนการสอนนะคะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาอะไรนะคะ โอ้เยี่ยมนะคะนักเรียนมีความพร้อมไหมครูทดสอบหน่อยนะคะ พร้อมและปรบมือห้าที ปบไก่ ปบเป็ด ปบกระต่าย เจียมจริงๆปบงู ปบงู เยี่ยมปบกระต่าย อ่าเก่งมากค่ะนะคะนักเรียนยังจำได้ไหมวันชั่วโมงก่อนเราได้เรียนเราไปทดลองใช่ไหมคะทดลองการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกนักเรียนทำอะไรกันคะ
เอากระสอบทรายมาต่อกันแล้วลองตก
อ่ากระสอบทรายมาต่อกันแล้วเอาอะไรไว้ข้างบนลูก อ่าดินแล้วนักเรียนดึงอะไรลูก แล้วมันเป็นอย่างไรคะ อะไรแยกคะ อ่าดินแยกหลังจากดินแยกเปรียบเหมือนการเกิด สุดยอดเกิดแผ่นดินไหวแล้วเกิดอะไรตามมา อ่าบ้านใช่ไหมคะอ่าบ้านก็พังแล้วอะไรอีกคะ อ่าเสียทรัพย์สินนะคะวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนมาดูภาพเดี๋ยวครูจะมีภาพให้นักเรียนดูนะคะแล้วนักเรียนดูซิมันเป็นภาพเกี่ยวกับอะไรนะคะภาพอันนั้นมีอะไรบ้างนะคะลองสังเกตนะครูจะเปิดให้ดูนะคะพร้อมยังคะ พร้อมแล้วปรบมือห้าที อ่านักเรียนเห็นภาพอะไรไหมคะ
สึนามิครับ
สึนามิเก่งมากค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ่า อดิศรคิดว่าเป็นสึนามิแบบเพื่อนไหมคะ ใช่สึนามิไหมคะ ใช่และอดิศรดูจากอะไรคะ ดูจากน้ำน้ำเป็นอย่างไรคะ น้ำเป็นคลื่นใครอยากจะเพิ่มเติมอะไรอีกไหมคะ มีไหมคะใครจะอยากจะเพิ่มเติม อ้าวเก่งมากค่ะโพธิเพิ่มเติมอะไรยืนเลยลูก
ทำให้บ้านเรือนเสีย
อ๋อสึนามิทำให้บ้านเรือนเสียหายเก่งมากค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะนะคะ อ่าใครอยากตอบภาพนี้ยกมือขึ้น ไออาสา อ่าบัณฑิตครับ
น้ำซัดเข้าที่ตึกครับ
อ๋อน้ำน้ำจากไหนคะ
จากทะเลครับ
จากทะเลซัดมาโดนอะไรนะคะ
โดนตึกครับ
โดนตึกอ่าใครอยากเพิ่มเติมอะไรอีกไหมคะอ่าพิสิทธิ์ค่ะ
เกิดจากภูเขาไฟปะทุใต้ท้องทะเล
โอ้ อภิสิทธิ์คิดว่าเกิดจากภูเขาไฟปะทุใต้ท้องทะเลเก่งมากค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ครูจะให้นักเรียนนะดูวิดีโอนะแล้วครูจะเปิดวิดีโอให้ดูแล้วให้นักเรียนช่วยกันคิดช่วยกันตอบคำถามนะคะว่า เป็นวิดีโอเกี่ยวกับอะไรนะคะลองดูนะคะพร้อมยังคะ พร้อมเลยปบไก่ ปบงู ปบงู ปบไก่สองตัว ปบกระต่าย อ่าสุดยอดนะคะลองพร้อมนะคะดูวิดีโอนะคะ อ้าวนะคะครูจะลองถามดูนะคะกลุ่มบัณฑิตเห็นอะไรเอ่ย
เห็นพื้นดินแตกแยกและเกิดคลื่นสึนามิครับ
อ๋อเห็นพื้นดิน
ในใต้ ทะเลครับ
อ๋อเห็นพื้นดินแล้วก็เกิดสึนามิ
ส่งผลให้กระทบหกจังหวัดในภาคใต้ครับ
อ๋อส่งผลกระทบต่อหกจังหวัดภาคใต้นะคะ มีอะไรอีกไหมคะ
แล้วก็ในแถบแอฟริกาครับ
โอ้และในแถบแอฟริกาปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะสุดยอดนะคะ อ่าต่อนะคะ อ้าวนะคะนักเรียนเมื่อกี้นักเรียนดูวิดีโอนะคะนักเรียนเห็นอะไรจากวิดีโอลูก เก่งมากนะคะสึนามิเป็นอย่างไร คลื่นยักษ์ไปที่ไหนคะ ชายฝั่งทะเลนะคะเมื่อเกิดสึนามิแล้วเกิดอะไรตามมา อ่าเทละคนลูก สอังคารค่ะ บ้านเรือนเสียหายเก่งมากค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ มีอะไรอีกไหมคะธนวานค่ะ อ๋อผู้คนเสียชีวิต ชายฝั่งทะเลถูกกัดเซาะเก่งมากค่ะ
เสียหายครับ
ทรัพย์สินเสียหายนะคะ อันนี้คือการเกิดสึนามิทำให้เกิดผลกระทบตามมามากมายนะคะ สึนามิเป็นคลื่น ยักษ์นะคะ โถมเข้าหาชาย ชายฝั่งนะคะ เมื่อนักเรียน มีความรู้เรื่องสึนามิแล้วนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนสืบค้นเพิ่มเติมนะคะ คุณครูจะมีใบความรู้ให้ แล้วนักเรียนสรุปความรู้ในเรื่องของ สึนามิตามที่นักเรียน สนใจแล้วออกมานำเสนอนะคะ ให้นักเรียนสรุปความรู้นะลูกนะ จากดูวิดีโอ จากดูภาพ จากใบความรู้ แล้วลูกๆเนี่ยนะคะ ออกมานำเสนอตามที่ลูกๆเข้าใจตามที่ลูกๆถนัดนะลูกนะอ่านักเรียนไปปรึกษาภายในกลุ่มนะลูกนะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้เครื่องมือนะลูกนะคะอ่าเดี๋ยวครูจะแจกใบความรู้ให้นะคะ ลูกศึกษาจากใบความรู้แล้วลูกก็คิดว่า เราจะ นำเสนออย่างไรนะคะ อ่านักเรียน ได้แล้วนะคะ อ่าครูจะถามนะคะอภิสิทธิ์กลุ่มอภิสิทธิ์ทำอะไรลูก กลุ่มนี้ทำอะไรคะ กลุ่มนี้ทำอะไรเอ่ย ค่ะ กลุ่มนู้นทำอะไรคะ วาดภาพกลุ่มนภพรทำอะไรลูก
แสดงบทบาทสมมุติ
อ่าเดี๋ยวครูมีอุปกรณ์ให้บางส่วนนะคะใครต้องการอะไรนะคะดูนะคะอ่ะส่งตัวแทนมาใครที่ต้องใช้อุปกรณ์มาบอกคุณครูลูก เสร็จแล้วยังคะ เอาโหเยี่ยมจริงๆไหนโชว์ผลงานให้ครูดูสิคะเออเออโอ้โห เก่งๆทั้งนั้นเลย อ่าเยี่ยมเยี่ยมนะคะ อ่านะคะคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ออกมา นำเสนอทำยังไงดีคะ ทำไงคะนำเสนอทำไงดีคะ จับเบอร์ดีไหมคะ อ่าครูจะขออาสาสมัครหนึ่งคนมาจับฉลากให้ครูหน่อยอ่านภาพรมาจับฉลากให้ครูหน่อยนะคะ ใครจะได้เป็นกลุ่มแรกนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกออกมาแล้วค่ะกลุ่มที่เท่าไหร่คะนภาพรบอกเพื่อนหน่อย
กลุ่มที่ห้าค่ะ
อ่า ไหนกลุ่มที่ห้ายกมือขึ้นค่ะไหนกลุ่มที่ห้าอ่าปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะเชิญค่ะ อ่าช่วยกันลูกช่วยกันอ่า
สึนามิหมายถึงคลื่นยักษ์ที่ซัดถาเข้าฝั่งครับ ดังที่เห็นในภาพนี้ครับสึนามิเกิดจาก เกิดจากการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกก็คือแผ่นดินไหวที่เคลื่อนตัวอย่างรุนแรงใต้ทะเลหรือภูเขาไฟ
โอ้เยี่ยมมาก
หรือภูเขาไฟปะทุใต้ทะเล หรือว่าอุกกาบาตชน ชนใต้ทะเล หรือไม่ก็ การทรุดตัวของชั้นตะกอนใต้ทะเลครับ
โอ้เยี่ยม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  ไปค่ะ
และผลที่เกิดขึ้นนะคะจะทำให้ ทรัพย์สินและชีวิตของผู้คนเสียหายค่ะ การประกอบอาชีพของ ผู้คนที่ ทำอาชีพติดกับชายฝั่งทะเลนะคะ เช่น การประมงค่ะ และระบบนิเวศเปลี่ยนค่ะ
และก็กระทบอีกอย่างนึงนะครับ ก็คือค่าพิกัดทางภูมิศาสตร์จะคลาดเคลื่อนไปครับ การสังเกตนะครับ ต้องฟังข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยา หรือสังเกตจากน้ำที่ลดจากระดับผิดปกติ หรือไม่ก็สังเกตจากจากอาการสัตว์ต่างๆครับ อย่างเช่นอย่างเช่นสุนัขวิ่งหนีไปมาครับ
กลุ่มสี่ครับ
ไหนกลุ่มสี่คะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะเชิญค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราจะมาแสดงบทบาทสมมุติเรื่องสึนามิค่ะ ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้เลยค่ะ โอเคค่ะ นักเรียนเข้าแถวนะคะ ชายหญิงเรียงตามลำดับความสูงค่ะ นักเรียนทุกคนพร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้วค่ะ โอเค งั้นเดินตามครูมานะคะ ครูจะพาไปภูเก็ต หลังจากที่คุณครูนักเรียนได้มาถึงจังหวัดภูเก็ต คุณครูได้บอกกับนักเรียนว่า นักเรียนทุกคนคะ นักเรียนทุกคนเนี่ยเอาสัมภาระนะคะ ไปเก็บให้เรียบร้อย แล้วมีใครอยากเล่นน้ำทะเลบ้าง อุ้ยเสียงคลื่นไหม น่าเล่นเปล่า เล่นครับ โอเค งั้นเดี๋ยวก็เดี๋ยวอีกประมาณห้านาทีมาเจอกันนะคะ โอเค ไปเก็บของค่ะ หลังจากที่นักเรียนเก็บของกันเสร็จเรียบร้อย นักเรียนก็ได้มาหาคุณครู อ่า นักเรียนพร้อมหรือยัง โอเค ทุกคนหันหลังไปค่ะ เห็นคลื่นไหม เห็นค่ะ ลงไปเล่นเลยค่ะ เต็มที่ หลังจากที่นักเรียนเล่นกันได้สักพัก นักเรียนก็ได้ยินเสียงเตือนภัยสึนามิกำลังจะมา คุณครูรีบบอกกับนักเรียนว่า นักเรียน นักเรียนรีบขึ้นกันมาเร็ว นักเรียน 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 คุณครูและนักเรียนตกใจอย่างมากที่ได้สูญเสียนักเรียนที่น่ารักไป คุณครูและนักเรียนต่างก็พากันเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมาก การแสดงบทบาทสมมุติในครั้งนี้ทำให้เรารู้ว่าการเกิดสึนามินั้นเป็นภัยที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ
เอาล่ะจากการทำงานกลุ่มของนักเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอ่านะคะ อันนี้คุณครูอยากจะถามนักเรียนนะคะ ว่าเมื่อกี้ที่นักเรียนทำงานน่ะนักเรียนได้อะไรจากการทำงานเมื่อกี้ลูก
การใช้ความคิดร่วมกันครับ
การใช้ความคิด
ร่วมกันครับ
ร่วมกันอ้าวใครจะเพิ่มเติมอะไรไหมคะ
การเป็น การเป็นประชาธิปไตยครับ
การเป็นประชาธิปไตยอ้าวลูก
การทำงานร่วมกันในกลุ่มครับ
การทำงานร่วมกันในกลุ่มมีอะไรอีกบ้างคะ
การฟังความคิดเห็นของคนอื่นครับ
การรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นลูกแล้ว
การแบ่งหน้าที่
อ๋อรู้จักการแบ่งหน้าที่อ่ะข้างหลังลูก มีการวางแผนเก่งมากค่ะกลุ่มสุดท้ายลูกช่วยครูหน่อยแล้วค่ะได้ไหมคะ ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์เก่งมากค่ะเก่งมากทุกคนเลยนะคะ อ่ะคุณครูถามอีกนิดนะคะนักเรียนนะว่า มีอะไรไหมลูกที่ต้องปรับปรุงที่ลูกทำงานเมื่อกี้
ความขัดแย้งในกันในกลุ่มครับ
เออสิ่งที่ต้องปรับปรุงคือ
ก็ให้
มีเวลาทำแล้ว
ต้องให้เพื่อน
มีการขัดแย้งภายใน
กลุ่ม
กลุ่มแล้วลูกทำไงลูกอ่ะ อ่ะ ทำหนังสิลูก
ก็ให้เพื่อนทำอีกอย่างหนึ่งผมก็ทำอีกอย่างหนึ่งช่วยกันทำ
อ๋อ
วางแผนกันครับ
อะไรคะ
วางแผนครับ
อ๋อวางแผนเพื่อนทำอีกอย่างหนึ่งผมทำอีกอย่างหนึ่ง อ่าส่วนหนูก็ทำไมคะวางแผนเพื่อลดปัญหาการ
วางแผน ขัดแย้ง
ขัดแย้งอ่าลูกอันนี้ลูกลูกมีปัญหาอะไรคะในกลุ่มเราเราต้องต้องปรับปรุงอะไรคะ
แบ่งหน้าที่ไม่เท่าเทียมกัน
อ๋อแบ่งหน้าที่ไม่เท่าเทียมกันแล้วลูกลูกทำยังไงลูก
ก็ให้ทุกคนทำงานเท่าเทียมกัน
อ๋อให้ทุกคนทำงานเท่าเทียมกันนะคะกลุ่มโน้นแล้วลูกดังๆสิลูกมีปัญหาแล้วหนูแก้ปัญหาอะไรหนูมีปัญหาอะไรเนี่ยบอกคุณครูสิคะ
เราจะให้เพื่อนตะทำตามทางที่ตัวเองถนัดค่ะ
อ๋อเมื่อมีปัญหา ก็จะให้เพื่อนทำตามที่เพื่อนเขาถนัดอ่ะครูถามอีกนะคะอีกนิดหนึ่งนะคะในการทำงานกลุ่มของนักเรียนนะคะ นักเรียนทำงาน ร่วมกันอย่างไรเอ่ย ร่วมทำกันอย่างไรเอ่ย
แบ่งหน้าที่
อ่า อะไรคะ
แบ่งหน้าที่ครับ
แบ่งหน้าที่อนุทำอะไรลูก วางแผนอ่าโอเคนะคะ คุณครูถามว่านักเรียนเคยทำงานกลุ่มมาบ้างไหมเอ่ย ก่อนที่จะมาทำตรงนี้นะตัดแบบอะไรวาดภาพเคยทำงานกลุ่มแบบนี้มาบ้างไหมคะ เคยอ้าวใครจะยกตัวอย่างให้ครูได้ยกมือขึ้นอ้าวลูกอ่าปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะนะคะอ่าเป็นอย่างไรลูก ทำงานกลุ่มอะไรมาบ้าง
การทำรายงานแบบเป็นกลุ่มค่ะ
อืมแล้วเป็นยังไงคะทำยังไงแล้วทำไงคะ
ก็จะรวมตัวกันแล้วก็มาทำงานช่วยกันค่ะ
อ๋อรวมตัวการทำงานช่วยกันแล้วไงคะ
ผลงานสำเร็จ
อ๋อผลงานสำเร็จนะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ่านะคะ อ้าวอ้าวนะคะอภิสิทธิ์เคยทำอะไรมาคะอภิสิทธิ์
การสานกระดาษของครูธงครับ
อ่าการสานกระดาษของคุณธงแล้วรู้ทำแล้วเป็นยังไงเคยทำมาเป็นยังไงคะ
ก็ประสบความสำเร็จครับ
ประสบความสำเร็จพอใจไหมคะ
พอใจครับ
อ๋อเยี่ยมมากค่ะต่อไปถ้านักเรียนจะต้องทำงานกลุ่มนะคะในคราวต่อไปเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะลูกนะ ลูกต้อง ไงคะอ่าต้องช่วยกันที่ลูกลูกต้องมีอะไรบ้างคะหนึ่ง ความสามัคคีสอง มีการวางแผนมีประชาธิปไตยมี การรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นดีมากค่ะนะคะอันนี้นะคะเราได้วันนี้เราได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับ สึนามิใช้กระบวนการกลุ่มใช่ไหมคะอ่าดีมากค่ะครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
เรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ ในการจัดการเรียนการสอนนะคะได้สอดแทรกทักษะชีวิตเข้าไปเนี่ยเนื่องจากว่าเด็กเนี่ยตั้งแต่อนุบาลเลยนะคะเขาก็จะพบกลุ่มเพื่อนแล้วนะคะเรียนป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่ คือเราต้องสอดแทรกการทำงานกลุ่มเข้าไปเพราะว่ากิจกรรมกลุ่มเนี่ยมันอยู่ในชีวิตประจำวันของเด็กเลยนะคะไม่ว่าเด็กจะเรียนในห้องเรียนไม่ว่าเด็กจะไปทัศนศึกษาเห็นไหมไปเป็นกลุ่มเห็นไหมคะหรือว่ากีฬาสีก็เป็นกลุ่มเช่นเดียวกันนะคะเด็กเขาต้องรู้ทักษะตัวนี้เพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยมีความแตกต่างซึ่งกันและกันครูก็จะปลูกฝังอยู่ในการเรียนการสอนในทุกๆชั่วโมงนั้นค่ะ ที่คิดว่าเป็นครูมานานแล้วก็อยากจะทำต่อไปนะคะเพราะว่านึกถึงตอนที่เราเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะมีคุณครูคนหนึ่งนะคะใจดีมากเลยค่ะคุณครูจะชอบชมเชย คุณครูเอาใจใส่ดูแลก็คิดว่าโตมาเนี่ยอยากจะเป็นเหมือนคุณครูคนนี้ค่ะสำหรับตัวครูเองเนี่ยนะคะคิดว่าคำว่าครูเนี่ยหมายถึงว่า ต้นแบบทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเดินไม่ว่าจะพูดไม่ว่าจะทานข้าวไม่ว่าจะแต่งตัวอยู่ในสายตาของเด็กตลอดเพราะฉะนั้นเราทำอะไรก็นึกเสมอว่าเรานี่คือต้นแบบ ความคาดหวังนะคะในตัวเด็กนะคะอยากให้เขาเป็นคนดี ประกอบอาชีพที่ดีนะคะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ ก็เวลาสอนก็จะปลูกฝังเขาเสมอหนู หนูทำอะไรทำดีหรือยังวันนี้นะคะทำดีกับตัวเราหรือยังทำดีกับเพื่อนแล้วหรือยังทำดีกับพ่อแม่หรือยังทำดีกับคุณครูแล้วหรือยังไม่ว่าการอยู่ร่วมกันปลูกฝังอยู่ในการเรียนการสอนในทุกๆชั่วโมงนั้นค่ะว่าอย่างนั้น